สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเออนุบาล3กันนะคะ สัปดาห์นี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้เรื่องของชุมชนของเรา ชุมชนของเรานี้มีเรื่องอะไรที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้บ้างนะคะ เรื่องแรกความสำคัญของชุมชน สถานที่ใกล้เคียงโรงเรียน การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชน และการปฏิบัติตนต่อชุมชนนั่นเองค่ะ นี่ทั้งหมด 5 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เด็กจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นั้นนะคะ มาดูต่อไป คุณครูอยากทราบจังเลยคำว่าชุมชนเนี่ยหมายถึงอะไร เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่ง ในชุมชนเนี้ยจะมีผู้คนที่มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่ ชุมชนที่เข้มแข็ง และเป็นชุมชนที่มีความมั่นคงถาวรนั่นเองค่ะ สถานที่ต่างๆ และความสำคัญในชุมชน เรามาดูสถานที่แรก นั่นก็คือ บ้านค่ะ บ้านเป็นสถานที่ ที่อะไรคะ เป็นสถานที่ที่ให้เราได้พักได้อยู่ได้อาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นโรงเรียนนะเด็กๆรู้ไหมคะคุณครูอยากรู้จังเลยว่า โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นชุมชนไหมคะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วโรงเรียนของเรานะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเลยล่ะค่ะ แล้วโรงเรียนมีความสำคัญยังไง เด็กๆพอรู้ไหม ใช่ ถูกต้องค่ะ โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งที่ให้ความรู้หรือเป็นแหล่งที่สอนหนังสือให้กับเด็กๆ มีความรู้นั่นเองค่ะ สถานที่ต่อไป วัด เด็กๆ วัดเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ ความสำคัญของวัดนั่นก็คือเป็นสถานที่ให้เราได้ไปทำบุญตักบาตรและก็ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเทศนา นะคะ แล้ววัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเราเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าชื่อวัดอะไร ถูกต้องเรียกว่าวัดไผ่ล้อมนั่นเองค่ะ เราจะได้ไปทำบุญที่วัดไผ่ล้อมในช่วงวันพระนั่นเองนะคะน้องๆกับพี่ๆเนี่ยก็จะได้มีเวรกันผลัดไปทำบุญในแต่ละอาทิตย์นะคะ ต่อไปคือตลาด ตลาดเนี่ยเป็นแหล่งที่ให้ ประชาชนทุกคนไปซื้อขาย สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่รักษาผู้เจ็บป่วย โดยมีคุณหมอเป็นผู้รักษานะคะ สถานที่สุดท้ายนั่นก็คือ สถานีตำรวจนั่นเองสถานีตำรวจนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้บริการแก่ประชาชน แล้วก็เป็นสถานที่ที่จับโจรผู้ร้ายด้วย ต่อไปการปฏิบัติตนต่อชุมชน เรามาดูเรื่องของการ ปฏิบัติตนที่ไม่ดีต่อชุมชนนะคะว่ามีเรื่องอะไรมาดูภาพแรกเลย เด็กผู้ชายกินไอศครีมอยู่แล้วก็ทิ้งขยะลงพื้นไม่ยอมทิ้งในถัง อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ สามารถเราจะไม่ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเดือดร้อนเด็ดขาด ภาพที่สอง เราต้องห้ามขีดเขียนผนังไม่ว่าจะเป็นผนังอะไรผนังกำแพงโรงเรียนผนังกำแพงวัดหรือไปขีดเขียน กำแพงต่างๆตึกต่างๆของชุมชนไม่ได้เลยถ้าเราไปขีดเขียนจนเกิดความเสียหาย เราก็จะถูกตำรวจจับได้นะคะนี่คือสิ่งไม่ดีนะ ต่อไป การปฏิบัติตนต่อชุมชนนั้นมีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่เด็กสามารถทำได้มาดูกันค่ะภาพแรกเราสามารถช่วยชุมชนเนี่ยก็คือไปปัดกวาดเช็ดถูเก็บใบไม้เก็บขยะในชุมชนของเราแล้วเอาไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยได้ถ้าเด็กๆเจอขยะที่ไหนเด็กๆก็สามารถที่จะหยิบขึ้นไปทิ้งในถังขยะได้ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกๆคนทำอย่างนี้บ่อยๆก็จะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่มากเลยค่ะ ต่อไป การทำความสะอาดวัดหรือช่วยงานวัดเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราช่วยๆกันวัดของเราก็จะน่าอยู่ชุมชนของเราก็สะอาดขึ้น สุดท้าย การปฏิบัติต่อชุมชนในภาพนี้ก็คือเราสามารถช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้ป่าไม้ต้นไม้หรือธรรมชาติของเราอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะในชุมชนของเรานะคะ ต่อไปการมีส่วนร่วมในชุมชนเราสามารถมีส่วนร่วมในชุมชนของเราได้นั่นก็คือการทำบุญทอดกฐินไปร่วมบุญไปร่วมทำบุญการทำโรงทานก็คือการไปเป็นไงคะการทำอาหารไปเลี้ยง ประชาชนหรือว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้ามาทำบุญที่วัดเราก็สามารถทำอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเขาได้เนี่ยเขาเรียกว่าถือว่ามีการมีส่วนร่วมในชุมชนของเราแล้วเด็กๆล่ะ ทำอะไรเพื่อชุมชนของเราบ้างอย่าลืมมาบอกคุณครูในไลน์กลุ่มอนุบาล3บ้างนะคะ คำถามท้ายกิจกรรมนี้ คุณครูอยากถามเด็กๆว่า โรงเรียนถือว่าเป็นชุมชนไหมคะเมื่อกี้เราเรียนผ่านมาแล้วคุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ 2. สถานที่ใดเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนบ้างคะ ให้เด็กๆตอบนะคะตอบมาโดย เมื่อเด็กๆอ่านคำถาม2คำถามที่คุณครูกำหนดนี้ ให้เด็กๆตอบคำถามแล้วให้ผู้ปกครองเนี่ยบันทึกวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาล3ให้คุณครูเอด้วยนะ คุณครูเอจะได้ตรวจให้คะแนนได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ2คำถามนี้คำถามแรกครูเอทวนนะ โรงเรียนถือว่าเป็นชุมชนไหมคะ2คำถามที่2นะ สถานที่ใดเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนบ้างคะ ถ้าเด็กตอบแล้วให้ผู้ปกครองเป็นไงคะ บันทึกวิดีโอส่งมาในกลุ่มอนุบาล3ให้คุณครูด้วยนะ สุดท้ายแล้ว ใบงานของนักเรียน สัปดาห์นี้เด็กๆมารับใบงานไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมที่จะทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบทำให้สวยๆเพื่อฝึก ระเบียบวินัยให้กับตัวเองนะ และที่สำคัญให้ผู้ปกครองเนี่ยถ่ายภาพเวลาเด็กๆทำใบงานส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาล3ให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ประเมินและก็เช็คเวลาเรียนให้จ้า สำหรับ สัปดาห์นี้ เราก็พบกันเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูมีกิจกรรมหรือว่ามีการเรียนรู้เรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกเดี๋ยวเราไปชมกันในสัปดาห์หน้าต่อนะ สัปดาห์นี้อย่าลืมทำงานส่งคุณครูและตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ